ฮัลโหลกลับมาความกลับมาพบกับความแดะ แดะแดกของครูโยอีกแล้วต่อไปจะเป็นรางวัลพิเศษที่ครูโยจะมอบให้กับนักเรียนก็ไม่ได้มากมายอะไรฟังไม่ได้ให้เป็นคู่นะก็คือจับมาหนึ่งคนก็คือได้ไปหนึ่งตัวเข้าใจปะอ่าแล้วก็หยุดก่อน นี่คือเลขที่ของนักเรียนทั้งหมดก็คือสามสิบสองคนโอเคปะวันนี้มาครบใช่ไหม ครบ ครบครบเนาะ อ่าใส่ลงไปอ่าฟังก่อนหยุดก่อนกติกาเดี๋ยวมีแจกเงินด้วยแต่ไม่เยอะหรอกนะ นักเรียน ต้องบอกตามตรงว่าอันนี้ฟังอันนี้คือของปีใหม่ที่ครูที่ครูได้มาแต่ครูไม่ได้ใช้หรอกครูก็จะมาจับให้กับนักเรียนเข้าใจปะรางวัลแรกเอาอะไร
ตุ๊กตาเอาเอาในกล่องเอาในกล่องเอาในกล่อง
แก้วน้ำก่อนเลยนะอันอันนี้เป็นแก้วน้ำของท่านผอเสริมชัยนะแต่ครูจะมาจับให้นักเรียนเพราะว่าครูมีแก้วน้ำแล้ว ใครที่จะได้คือ
แก้วน้ำก็อยากได้อ่ะสิบสามหก
เดี๋ยว ยี่สิบเอ็ด มา เราจะไลฟ์กันทางนี้ลูกออฟเวลามามาทางนี้เออ แล้วก็มาข้างๆนี้ครูโยจะมอบให้สวยๆนี่นะคะได้แก้วมองกล้องสิคะลูกได้แก้วน้ำ อ่ะไปต่อไป ยังนักเรียนของเรามันเยอะ ต่อไป ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทใครจะได้ไป
โอ้ยเราก็อยากได้นะตังอ่ะ
ยี่สิบบาทเอาไปเถอะ
ขอให้ได้เจ็ดแล้วกัน
เลขที่สี่ค่ะ มา เล็กๆน้อยๆนะเอาสนุกอามองกล้องหน่อยมอบ ต่อไป ช้อนสำหรับคนไม่มีช้อนตอนกลางวันกิน ช้อนนะ ต่อไปช้อน คือ
สิบสามเหรอเอ้ยไม่ใช่ สามสิบ
หกค่ะหก
โอ้ยเกือบละ
มาไหมอ่ามา
พี่โย ถ้า ถ้า น้ำแข็งยังไม่มาไปเอาที่หน้าบ้านได้มันมีสองกระสอบอยู่
อ่ะโอเค อ่ะหกอ่ะมอบพี่พี่มอบโนดมองกล้องมอบโอเคต่อไปกลับมาที่ยี่สิบบาท
น้ำหนึ่งอยากได้มากตุ๊กตา
เอาตุ๊กตาไปส่งรางวัลสุดท้ายดีกว่าจะได้ลุ้น เลขที่หนึ่งค่ะ ยี่สิบบาทมาทางนี้อ้อมมาลูกเอออ้อมมา เออ อ่ามองกล้องด้วยอ่ะยี่สิบบาทกิฟเอออ่ะต่อไป กระติกน้ำ คือใครเอ่ยเอ่ย
บอลไม่ใช่เลย
ยี่สิบเจ็ด
โอ้เกือบละ
อ๋อลาออกใช่ไหม อ๋อย้ายขอโทษต่อไป มันก็ยังมีบุญเนาะ ต่อไป ยี่สิบ เกตมานี่อ่ะมาอ้อมมานี่หรอกกระติกน้ำเอาไปลูกขำๆขายขำ ต่อไป วนกลับมาที่ยี่สิบบาท มานะ
สิบสามเถอะ
สิบสอง
โอ้ ยเฉียดแบบ
สิบสองอ่ะยี่สิบบาทมามองกล้องหน่อย ต่อไป
อย่ามาบูลลี่จุกหนู
กระต่ายน้อยผู้น่ารักกระต่ายน้อย นักเรียนถ้าได้แล้วอย่าบอกว่าไม่เอาเธอก็ไปให้น้องก็ได้เวลาคนให้มาเสียกำลังใจเวลาเธอแบบไม่เอาอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปนี่นะกระต่ายน้อยคือเลขที่ สิบสี่ นักเรียนรู้ว่าเหมือนเหมือนตอนที่ครูจับสลากแล้วลุ้นทองอ่ะแล้วสองสองเราใช้เป็นตู้เย็นกับทองเราไม่ได้อ่ะเหมือนกันเลยอารมณ์เดียวกันว่าคือไม่ได้อ่ะกระต่ายเนาะอ่ะมองกล้องใหม่นะ ต่อไปยี่สิบบาทยี่สิบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สามนะยี่สิบบาทนะ เนี่ย
สิบสามสิบสาม
สิบหก
โอ้
ใคร
ห่างกันสาม
มาเร็วสิบหก
เจ๊ก็รวยอยู่แล้วเจ๊ก็ไปแบ่ง
ไม่เป็นไร
เจ๊เจ๊รวยอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะมานี่ลูกมองกล้องอ่ะโอเค เท่าไหร่แล้วนะคนที่สี่เหรอฮะ สี่ งั้นเอาขออีกคนนึงแล้วกันเงินก็ไม่ค่อยจะมีหรอก
วิแบงค์พันแบงค์สีทองก็ได้นะ
แบงค์พันไม่ไหวแบงค์พันอ่ะยี่สิบสุดท้าย เกลือแต่แต่แต่ นี่
สิบสามไหม
สิบเจ็ด
โอ้ มาเป็นคู่เลยนะ
อ่า เนี่ยยี่สิบต่อไปรางวัล
อยากได้
เอาอะไรก่อน
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
เอาเอาอะไรก่อน
เอาสีนี้
สีขาว แล้วถ้าผู้ชายได้สีขาวอ่ะ
ขอ ขอ ขอ
ไม่ฟังถ้าผู้ชายได้สีขาวก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาเผื่อเขาจะไปให้น้องให้พี่วรพลมานั่งเดี๋ยวเขาลงปั่นหัวเดี๋ยวเกิดไอ้นี่ปีใหม่อ่ะเอาแล้วนะ
ขอ ตอนปีใหม่
จะเป็นใครสุพิชยาก็คือเครียดแล้วนี่ต่อหน้าให้เรานะจะเป็นจะเป็นใคร
สิบสาม
หนึ่ง โยนนี่นี่
สิบสามสิบ
แล้ว สีขาวใช่ไหม เนี่ย เนี่ย แปดค่ะ ใครแปด มา แปดมาเร็วมานี่ทำพิธีต่อหน้าสื่อด้วยตุ๊กตา
ครูค่ะมันเหมือนมันเฉียดอะค่ะ
มา อ่าก้มมาเร็ว มอบนะคะ อ่า เอาไปเลย ต่อไป สุดท้ายของค่ำคืนนี้ ไอ้ไม่ถึงค่ำหรอ ใครที่ได้ตุ๊กตา
สามเถอะ
คือ เดอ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  เขาคือใครนะ
อยากได้
ไอ้ ไอ้ สิบเก้า ใครอ่ะ กันกันนิกาเวอร์เนาะอ่ามามอบ อ่าเร็วตุ๊กตาให้ โอเค อ่า พร้อมแล้ว ก็ อ่าปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ก็สวัสดีปีใหม่นะนักเรียนเล็กๆน้อยๆต่อไปเดี๋ยวจะให้แกะแป๊บนึงนะ